สบายดีพี่น้องสบายดีวันนี้มาหาคุดจีรอพี่น้องมาหาคุดจีรอตอนเช้านี่ นี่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  หาก็ได้สี่ห้าโตนี่ นี่พี่น้อง มาคุดจีรอมาคุดจีรอนี่ ช่วงนี้ ช่วงนี้จีรอไข่พี่น้องเอ้ย จีรอไข่เด้อยามนี้เด้อบางทีมันซ่อนกันเด้อหูในซองโตก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ได้แล้วนี่ นี่ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว หาตอนเช้าหาตอนเช้า หา จีรอไปขัวปนพี่น้อง เด้พี่น้องนี่ถึงมาคราวนี้เขาก็พ่ออีกแล้วนี่ พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว หนึ่ง สองนี่พ่ออีกแล้ว สามนี่เห็นสามอันแล้วพี่น้อง เห็นสามบอลแล้วสามบอลแล้ว พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้วเอาอีกเอาอีกนี่ เห็นแล้ว นี่ ได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว นี่ได้อีกแล้วพี่น้องยามนี่มันบ่อยู่ลึกพี่น้อง ตื้นๆนี่ ทันไว้ ทันอีกแล้วพี่น้องทันอีกแล้ว นี่พี่น้อง มีซ่อนกันซ่อนกันนี่ ซ่อนสองเลยตัวนี้พี่น้อง ซ่อนกันซ่อนกัน สองเลย เลี้ยงงัวนำ ขุดจิรอไปนำพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวนำขุดจิรอไปนำ พี่น้อง ได้แล้วนี่ นี่เลี้ยงงัวพร้อมพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวพร้อมขุดจิรอพร้อม งามนี่มันตื้นพี่น้องนี่ได้อีกแล้วนี่ ขอจะเห็นหู พ่อซ่อนกันอีกแล้วพี่น้องพ่อซ่อนกันอีกแล้วนี่ นี่ ซ่อนสองซ่อนสองตัวนี้ สองตัวสองตัวนี่นี่ นี่เอาไปขุดยามนี่มันสิ มันสิมีซ่อนสองด้วยพี่น้องเลยนี่ นี่ นี่ผลงานผลงานพี่น้อง ผลงานไปเลี้ยงงัวตอนเช้านี่ ก็ได้ขัวพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ปน จิรองามๆตุ้ยๆเลยพี่น้องเอ้ย ผลงานตอนเช้าไปเลี้ยงงัวเนี่ยขุดจิรอนำพี่น้องเอ้ย หักหลาย